เชิญเธอเชิญมาแอวน้องน้ำบ้านเราเป็นเมือง วัดวาอารามรุ่งเรืองสวนพุทธธรรมลือเรื่องก้องไกล อนุรักษ์สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นคงไว้ น้องน้ำ
สวัสดีเจ้าท่านนายก
อ๋อสวัสดีครับมาติดต่ออย่างครับ
พอดีน้องว่าจะมาขอยืมล้อเข็นฮื้ออุ้ยเจ้า อุ้ยน้องบ่ค่อยสบาย เตียวบ่ค่อยสะดวกแล้วก็ บ่ฮู้ว่าอบต.เนาะจะมี ล้อเข็นฮื้อน้องยืมก็เจ้า
อ๋อครับของอบต.เขามี โครงการด้วยครับ เป็นโครงการของการยืมของกายอุปกรณ์นะครับ มีทั้งรถเข็นมีทั้งอุปกรณ์นะครับของ ผู้ป่วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างหลังนะครับนี่คือศูนย์นะครับศูนย์ยืมแล้วก็คืนกายอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองหนามนะครับอันนี้เราได้รับนะครับการสนับสนุนจากมหาลัยเชียงใหม่แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ อุทิศนะครับหรือว่าบริจาคมอบเพื่อกับอบต.หนองหนามของเขานะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับอยู่ข้างในเนี่ยนะครับเจอเลยครับ
เจ้า
ตอนนี้ของเขาก็จะมี การยืมคืนกายอุปกรณ์นะครับทางการแพทย์นะครับเนาะก็อันนี้ก็ตั้งผู้ใหญ่ใจดีที่เปิดมอบให้นะครับจะมีเตียงนะครับ ครับแล้วมีสี่ขานะครับ มีสี่ขานะครับที่นอนลมนะครับจะมีตัวนี้นะครับแล้วก็อันนี้ก็สำหรับผู้ป่วยที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับไปออกกำลังกายตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ ที่ผลิตออกซิเจนครับตัวนี้ดีมากๆนะครับสำหรับผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงเพราะว่า เอาออกซิเจนถังใหญ่ๆนะครับเวลาแบกเวลาไปเปลี่ยนมันก็ยากนะครับเดี๋ยวผมจะให้ตังหมออุ้มนะครับ สาธารณสุขของอบต. หนามเฮานะครับเดี๋ยวได้จะคือแกมาอธิบายให้นะครับว่าวิธีการใช้เป็นอย่างไรนะครับ
เจ้า สวัสดีเจ้าหมออุ้ม
สวัสดีเจ้า
พอดีเจ้าจะมายืมรถเข็นเจ้า จะมีวิธีการจะใดเจ้า
เจ้าสำหรับวิธีการนะเจ้าก็จะเป็นผ่านแอปพลิเคชันสแกน QR code เนาะ เดี๋ยว QR code เราจะไปติดตีตามหมู่บ้านประชาสัมพันธ์ในกำหนึ่งนะเจ้าเนาะก็สามารถเข้าได้ทาง Facebook อบต.หน้าเพจอบต.แล้วก็QR code ที่เราไปประชาสัมพันธ์นะเจ้าเนาะก็จะเข้าไปสู่ ยื่นคำร้องเลยเนาะกรอกข้อมูลต่างๆนะเจ้า
เจ้า
เรียบร้อยเสร็จปุ๊บอันนี้เป็นข้อมูลคนแจ้งเนาะแล้วก็เป็นข้อมูลผู้ป่วยนะเจ้าที่ต้องการใจนะเจ้าเนาะจากนั้นจะใช้อุปกรณ์อะไรอย่างเจ้าเนาะมันจะมีให้เลือกนะเจ้าใช้อะไรอย่างนะเจ้าเนาะ
อื ม
เสร็จปุ๊บจะใส่กรอกรายละเอียดเนาะวันที่ยืมวันที่คืนเนี่ยเจ้าเนาะแล้วก็กดยืนยันยินยอม ยืนยันข้อมูลคำร้องกดยืนยันแล้วก็มันจะเด้งเข้าระบบเลยนะเจ้า
มันก็บ่ได้ยากเนาะเจ้าเนาะ
แม่น
ถ้าจะอี้ดีเลยเจ้า ถ้าเกิดว่าอยู่ที่บ้านก็บ่ต้องเสียเวลามาที่อบต.สามารถยืมที่บ้านได้เนาะเจ้าเนาะ
เจ้า
ขอบคุณนักเจ้าหมออุ้ม
เจ้า สวัสดี
แอปพลิเคชันนะครับยืมกายอุปกรณ์นะครับนอกจาก ที่เฮานะครับสามารถยืมจากอบต.หนองหนามได้นะครับ เฮายังสามารถจะยืมจากภาคีเครือข่ายของเฮาได้นะครับบ่ว่าจะเป็นนะครับเทศบาลเวียงยองนะครับเทศบาลบ้านแป้น และเทศบาลเมืองจี้นะครับเฮาเป็นเครือข่ายกันนะครับ ครับเฮาจะพัฒนาไปด้วยกันนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนนะครับได้เข้าถึงการบริการอย่างสะดวกสบายนะครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับที่พี่น้องประชาชนนะครับจะต้องได้จ่ายไปนะครับครับผมสวัสดีครับ
เชิญเธอเชิญมาแอ่วหนองน้ำบ้านเราเป็นเมือง วัดวาอารามรุ่งเรืองสวนพุทธธรรมลือเรื่องก้องไกล